ADV 160 นะครับผมอันนี้ติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 50 วัตต์นะครับดวงเล็กนะครับแสงเข้มกว้างนะครับตำแหน่งใต้ไฟหน้าแบบนี้ครับ ไม่เจาะรถนะครับผม แปลงขาโดยทางเราเองนะครับผม ประมาณนี้ครับขาวต่ำเหลืองสูงนะครับรุ่นนี้จะมีแสงให้เลือกอยู่แบบเดียวนะครับ มาดูแสงกันนะครับผม อันนี้แสงไฟต่ำนะครับฟ้ายังไม่มืดนะครับผมฟ้ายังสว่างโล่อยู่เลยนะ อันนี้ไฟต่ำนะครับ ปิดนะครับผม สูงต่ำพร้อมกันครับ ต่ำนะครับสูงต่ำนะครับ แล้วก็สูงอย่างเดียวครับผม อันนี้จะมีเป็นสวิตช์แยกให้หมดเลยนะครับไม่ได้ยุ่งกับตัวรถเลยนะครับ สวิตช์เปิดเป็นต่ำ รอรถสวนแป๊บหนึ่งนะครับไฟสูงนะครับมันก็จะแยงตาเขานะครับผม เนี่ยถ้าเราขี่ไฟต่ำอยู่แล้วดีดสูงนะครับมันก็จะเข้า นะครับดูท้ายรถนะครับจะเห็นแจ่มมากเลยนะครับเห็นไหมฮะ นี่คือไฟพาสหรือไฟสูงนะครับแนะนำใช้ แบบว่า ฉุกเฉินนะครับผม แล้วก็สูงต่ำพร้อมกันครับก็วิ่งในที่มืดที่ไม่มีรถสวนนะครับผมก็จะได้ไม่แยงตาเขานะครับผม ขนาดฟ้ายังไม่มืดยังเห็นแจ่มขนาดนี้นะครับ คู่เดียวจบ SUNBEAM ประกัน6เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งฟรีค่าแรง1ปีเต็มสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ